กูฟัง
ไม่ต้องใจร้อนรู้ว่าหิวทุกคนไอ้เหี้ยมันไอ้ร้อนไหนบัญญาอ่อนไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
เออ มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูฟังพวกมึงบัฟอยู่แล้ว
มาให้กูฆ่าไอ้เหี้ย
กูอะ กูไม่เคยเอาสำลีอุดหูตัวเองหรอก
เออ
กูฟังไว้ไว้แล้วกูปลุกปลุกไฟในตัวเว้ยกูไม่ใช่พวกมึงอ่ะที่เป็นเด็กแล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเวลาโดนบัฟอะ
ฟีซ่า ฟีซ่าเนี่ยเกิดมาตายครับ ผมมาเพื่อตายครับ ผมมาเพื่อตาย ผมมาเพื่อให้เพื่อนมาช่วยครับ ผมมาเพื่อตาย
หมอก็ทำอะไรมึงไม่ได้อ่ะ
ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยเหี้ย
เราลงทวิตแล้วดีโอ้
โยโย่
ตายพี่กดวอล
โคตรฟรีโคตรฟรีโคตรฟรี
ใครเขาไปบอกว่ามึงเป็นศัตรูกูไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยเจี้ยกูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงแม่งจะคิดยังไงอะไอ้เหี้ยแต่มึงแม่งแพ้แล้วมึงแม่งไม่ยอมรับความจริงไอ้เหี้ยกูไม่มีเวลามาเล่นกับมึงแล้ว
มึงไหวปะกูถามดิเหี้ยเหี้ย
Tx ไม่ไหว Zc ตึงจ้า
ไหนเหี้ยแก่วะเหี้ยแก่หน้าอัปลักษณ์อะไอ้หน้าเหี้ยฮะหน้าแก่อะไอ้สัตว์
เกลเกลบัฟนี่เกลบัฟ
ฮะเหี้ยอัปลักษณ์ไอ้สัตว์
แม่งเยอะเกินที่ใช้เพลินเอาไปหมุน เลือกเกิดไม่ได้ติดตรวนกันเป็นโซ่ พูดก็ติดคุกเพราะก้มหัวกลายเป็นโง่มีรถถังไว้ยึดอำนาจแล้วก็เก๊กถ้าเป็นโก้เหมือนได้เคอของเล่นถ้าเป็นอวดถ้าเป็นโอ้ใครใครก็รู้ประเทศกูไม่โคตรเฟียว ประเทศที่เอาเงินให้เจ้าส่งให้โชคเคี้ยวประวัติศาสตร์ไม่บอกเหตุบอกผลเอาแต่เลี้ยวความจริงพูดไม่ตรงไปยืนอมกันแต่เจียวเอาไหนมีใครให้มากกว่านี้อีกมึงควรเก็บเงินให้พอแล้วก็ลีหลีกออกไปสู่โลกกว้างแล้วบินไปชี้ปีกดีกว่ากบฏนั่งเทียนกับยาที่พีดีดประเทศไทยมีใครให้มากกว่านี้อีกอนาคตกูไม่ยอมให้คนพวกนี้ขีดสถานการณ์รอบทิศที่มันบี้บีบถ้าวันหนึ่งหลังชนฝาก็พบขยี้ฉีกใครให้มากกว่านี้อีกดูดผลประโยชน์เหมือนดูดเลือดภายในอกยิ่งกว่ากระรือนอนมักชอบช้อนไปในศพไม่มีใครเขาอยากตกเป็นเบี้ยภายในบทพอเอาอำนาจไปใส่มือไม่กลายเป็นเหี้ยกันไปหมดเหมือนกันไปหมดผลประโยชน์ลูกเดียวนอกจากคนในคอกแล้วอยากให้บอกให้พูดเชียวไม่ว่ารวยหรือจนจะอ้วนผอมหรือซูบเซียวกินข้าวตอนตายก็ล้วนแต่เชิญด้วยทูบเดียวจนเห็นคนตายบนถนนเลือดเขากระจายบนถนนเพื่อนพี่น้องทั้งตำรวจทั้งทนายหยิบปืนยิงกันประปายกรีดร้องวุ่นวายบนถนนไม่มีข้อแม้ถ้าอยากขึ้นไปบนยอดไม่รู้จักแพ้ถ้าอยากอยู่ไปจนรอดช่วยไม่ได้ถ้าโดนดับไฟไปจนหมดก็ใช้ชีวิตตามระบบแต่งงานแล้วก็เย็ดไปจนคลอดฮะ Real flow motherfucker เฮียมึงยอมเสียเวลาสี่ปีเพื่อเป็นรัฐบุรุษไอสัตว์มึงไม่ยอมแต่มึงยอมเสียเวลาสี่ปีเพื่อให้
ถามเรื่องเสียงดังเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ยาอ่อนไอ้สัตว์
เป็นอะไร คือคืออะไรมึงมึงข้างเหรอฮะไอ้สัตว์
ไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนต่อยยาวๆไอ้เหี้ยไม่จบแค่นี้หรอกไอสัตว์พวกโง่ไอ้เหี้ย